25 สิงหาคม 2566 นายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นำส่วนราชการ รวมถึงหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชน ออกหน่วยให้บริการประชาชนในกิจกรรม จังหวัดเคลื่อนที่ ณ เทศบาลตำบลบ่อหลวง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งที่ทำการปกครองจังหวัดเชียงใหม่ จัดขึ้นเพื่อให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในเชิงรูปแบบ One Stop Service มุ่งบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน รวมทั้งให้ส่วนราชการต่างๆ ได้พบปะและรับฟังปัญหาความต้องการของประชาชน เพื่อเป็นข้อมูลในการแก้ไขปัญหา บรรเทาความเดือดร้อนของพื้นที่ ในการนี้ได้มีการมอบทุนการศึกษาของกองทุนพัฒนาชนบทในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จำนวน 10 ทุน และทุนอุดหนุนและถุงยังชีพให้แก่เด็กในครอบครัวยากจน และด้อยโอกาสจำนวน 50 ทุน นอกจากนี้ยังมีการมอบพันธุ์ปลาให้แก่เกษตรกรจำนวน 30,000 ตัว มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ประชาชนในพื้นที่จำนวน 200 ชุด และผ้าห่มอีกจำนวน 100 ผืน สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน